ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุครับ เอฟ ซี น้ำ น้ำซัดน้ำเชี่ยวครับท่านผู้ชมตลอกปอกเปิดมาเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห ตลอกปอกเปิดมาเลยน้ำพาน้ำเชี่ยวครับท่านผู้ชม น้ำจุดนี้เชี่ยวต้องข้ามไป มันมีโขดหินหมดเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้ครับโอ้โห ปลาเอาตลอกหมดเลยครับหลังหลังแบบโอ้โห เป็นแผลหมดเลยครับ ซัดเอาก้อนหินครับก็วันนี้ คงจะไม่ได้แคมปิ้งให้ เอฟ ซี ได้ชมแล้วนะครับเพราะว่าเป็นแผลถลอกมาเลยนะครับนี่ท่านผู้ชมโอ้โห อืมน้ำซัด โอ้โหปลาไป ถลอกมาเลย โอ้โหน้ำเชี่ยวมากขึ้นมาได้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ครับปลาไปถึงนู้นเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ น้ำแรงมากแต่ก็ได้หอยพอประมาณนี้นะครับโอ้โหรองเท้านี่ครับ แต่โอเคเดี๋ยวจะเซ็นเซอร์ไว้นะครับท่านผู้ชม วันนี้คงจะ ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม แต่ โอ้โหเลือดไหลอยู่ โอเคเดี๋ยวจะไปล้างก่อนนะครับเลือด จะไหลแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะ ไม่ได้เอายามาด้วยนี่ครับถลอกมาเลยครับก้อนหินมัน น้ำมันซัดแทกก้อนหินนะครับท่านผู้ชมนี่น้ำเชี่ยวมากนะครับ น้ำเชี่ยวมากเดินหาจะไปหาหอยจุดโน้นครับแต่ น้ำมันแทงครับท่านผู้ชมน้ำแทงก็ไหล ไหลไปกว่าจะขึ้นมาได้นะครับโอ้โหป่าเอา ทุลักทุเลเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับนี่มันไม่ไม่ใช่อุปสรรคนะครับท่านผู้ชมรอเกิดมาลุยนะครับ เกิดมาลุยต้องลุยให้เต็มที่ไปเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาไปกันต่อนะครับ อือหือ เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห ปวด แต่ ไม่เป็นไรม้วนครับแต่ โอ้โหน้ำเชี่ยวมากน้ำเชี่ยวแบบต้านเอาไม่อยู่ครับท่านผู้ชมนี่ครับสำคัญมากเลยกับน้ำนี่ครับท่านผู้ชม แต่นี่ครับนี่ ให้ไหลไปกับ น้ำครับไม่เป็นไร โดนไปกี่แผลครับท่านผู้ชม นี่แผลที่หนึ่งนะครับ นี่แผลที่สองครับโอ้โห นี่ นี่ครับโอ้โหนี่ด้านหลังก็ตลกปกเปิดนี่ซ่อนด้วยนะครับ โอ้โห แสบปวดปวดกันคันเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ปัดกันมันๆเลยนะครับนี่มันแผลเลยนะครับท่านผู้ชม โดนก้อนหินแบบ น้ำกระแทกเลยนะครับท่านผู้ชมน้ำกระแทกพาไปนู่นกว่าจะขึ้นมาได้โอ้โห ทุลักทุเลเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ มาชมกันต่อนะครับมา นี่ครับมาคนเดียวก็ถ้าเกิด น้ำซัดไปก็ อันตรายแต่ว่าไม่เป็นไรว่ายน้ำเป็นนะครับท่านผู้ชมว่ายน้ำเป็น ว่ายน้ำเป็นแต่ก็ถ้าเกิดโดนโขดหินก็มันเกิดอันตรายนะครับท่านผู้ชม ก็ วันนี้มา มาครับท่านผู้ชมก็เรียบร้อยเลยนะครับ อืมนี่ครับก่อไฟ ใกล้จะติดนะครับแต่ว่าไม่ติดฝนมาแต่ก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเราต้อง นี่ครับหอยที่ได้มาวันนี้ครับท่านผู้ชมกะว่าเอาไปต้ม กลับมาต้มจุดนี้ครับท่านผู้ชม แต่ นี่ไม้ฟืนมันเสือกไม่ติดนะครับท่านผู้ชม นี่ สวยงามแล้วนะครับตีเตานะครับท่านผู้ชม แต่ ขนมพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมก็ อยู่ริมชายหาดนะครับ ริมคลองครับท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศพร้อมกับ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับนี่ อือ อร่อยครับท่าน โอเคนะครับก็ วันนี้ตกลงไม่ได้ต้มนะครับเพราะว่า แก๊ส ไม่มีครับไฟหมดแล้วก็ฝนจะมาด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็ โดนอุบัติเหตุด้วยนะครับวันนี้ก็โอเคนะครับนี่ครับได้หอยมา นี่ครับได้หอยแครงเดี๋ยวจะเอาไปต้มที่บ้าน ก็เราไม่ได้ ไม่ได้แคมปิ้งไม่ได้หุงข้าวเดินพาอีกรอบโอ้แต่ กลัวเลยนะครับท่านผู้ชมกลัวตะกี้น้ำแทงครับ โอ้โหทุลักทุเลนี่ก็ โอ้โห ไม่ไม่ได้ไม่ได้ น้ำเชี่ยวเกินนะครับตะกี้ ตัดเอาเรียบร้อยเลยครับตอนนี้ ตามไปฝั่งนู้น โอ้โหน้ำเชี่ยวมากเลยครับ โอ้โหอันตราย อันตรายนะครับท่านผู้ชมเพราะก้อนดินมัน มัน มันชัดแล้วไปกระแทกก้อนดินนะครับเอาไม่อยู่ครับท่านผู้ชม ตัวเราไม่อยู่ทำมาอีกฝั่งครับท่านผู้ชม เผื่อมา ดูหอย โอ้ ของอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะหา แถวนู้นแถวนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมจะเผื่อ เผื่อเจอ ก็วันก่อนที่เรามาวางกัดจุดนี้ครับท่านผู้ชมที่มาวางกัดปลา ปลากระบอก ปลาทราย ไม่มีหอยครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีหอย เดี๋ยว ช่วงนี้หอยไปไหนหมดครับท่านผู้ชม หอยแครงตัวใหญ่ๆเลยครับแถวนี้ แต่ไม่กล้าเดินเลยครับทางนั้นเพราะน้ำมันซัด ตะกี้แบบโดนหนักไปเลยครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไป อีกฝั่งนะครับว่าแดดจ้าเลยครับวันนี้โอ้โหหน้าต้มตะไคร้มากแต่ไฟแช็ก โดนน้ำเปียกไปแล้วนะครับ เลยก็อดเลยไม่ให้ไม่ได้ให้ท่านผู้ชมได้ชม บรรยากาศ ตอนหุงข้าวครับท่านผู้ชม เดินมาถึงที่ จุดก่อไฟครับแต่ไฟแช็ก เรียบร้อยเลยก็วันนี้ไม่ได้ ให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับนี่ ของอุปกรณ์พร้อมเดี๋ยวจะเอา อุปกรณ์ใส่กระเป๋าก่อนนะครับ วันนี้ ไม่ได้หุงข้าว ข้าวมีครับไม่รู้จะกินอะไร
นี่ไฟแช็กจบเลยนะครับโดนน้ำทำไม่ติด ทิ้ง
นี่เวลาก็ประมาณ แปดโมงกว่าๆครับเกือบเก้าโมงครับ เราเดินย้อนกลับ เดี๋ยวจะเอาหอยไป ต้มที่บ้านนะครับท่านผู้ชมรอ ไฟมัน โดนน้ำนะครับ โอ้หอยวันนี้ก็อร่อยนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่กินอร่อยนะครับหอยนี่ อืม ตะกี้อยู่จุดไหนตัวอะไรตะกี้นี่ หอยนี่ก็อร่อยนี่ ไปต้มนี่ เดินเก็บหอย โขดหินนะครับ โขดหินที่พื้นที่อันตรายเลยครับท่านผู้ชมห้ามข้ามเด็ดขาดนะครับ ห้ามข้ามเด็ดขาดเพราะว่าเราไม่รู้ว่า พื้นข้างล่างของมันจะมี อะไรบ้างแต่ก้อนหินจะแน่นเลยครับท่านผู้ชมโดน กระแทกแบบบึมบึมบึมเลยนะครับอันตรายมากนะครับ เอฟ ซี อืมหอยหอยอันนี้หอยนะครับโอ้ยสองตัวเลยครับท่านผู้ชมอืมนี่ อร่อยนะครับหอยพวกนี้ครับท่านผู้ชมนี่เอาไปต้ม เอาไปต้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับท่านผู้ชม เอาไปต้มจิ้มซีฟู้ดอืมนี่ นี่ก็เจอหอยเหมือนกันนี่ โอเคแล้วนะครับอืมวันนี้ไม่เสียเที่ยวแล้วนะครับท่านผู้ชม ถึงก็เราเดินโดนอุบัติเหตุก็จริงแต่ก็เราก็สามารถเอาตัวรอดได้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเกือบเอาตัวไม่รอดเลยนะครับท่านผู้ชมอืม แต่อัลฮัมดุลิลละห์นะครับท่านผู้ชมก็อัลลอฮ์ให้ ปลอดภัยให้มีชีวิตอยู่ต่อครับท่านผู้ชม เราก็ได้มาทำคลิปมา เอฟ ซี ได้ชมกันต่อนะครับ ก็อุบัติเหตุนะครับอย่าประมาทนะครับไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดประมาทไปถ้าเกิด เอ่อเสียชีวิตไปก็เท่ากับ หมดค่าเลยนะครับท่านผู้ชมอืม นี่ได้ดูอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อืมอีกแล้ว อืมได้ได้ใช้ได้นะครับวันนี้ อืมเกือบเต็มถุงแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่อีกโอ้โห สองสามเลยนะครับท่านผู้ชมนี่โอ้โหมาเลยนะครับ สองเลยนะครับนี่ อันนี้ไม่ใช่เปลือกมัน เปลือกเปลือก อืม อืม ได้ได้ได้ เจออีกแล้วโอ้โหตัวใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่เลยนะครับ เอฟ ซี อืมพาทุกคนมาชมบรรยากาศ ในท้องทะเลในในคลองครับ ในคลองแบบธรรมชาติเลยนะครับท่านผู้ชม คลองธรรมชาตินี่หอย เนี่ยหอยตีเตบหอยนางรมครับ สามารถเจาะกินได้เลยนะครับ ก็ตะกี้ได้มาแล้ว เจาะไปแล้วหนึ่งตัวใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ย ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ อืม นี่ได้ตัวใหญ่ๆตัวโตๆเลย หอยแครงหอยแครง ก็ตอนนี้เดินย้อนกลับมาทางลงครับ ผมเดี๋ยวจะเดินไป เลาะริม ชายป่า เผื่อไปได้หอยเพิ่มสักหน่อยครับเนี่ยก็ตอนนี้เขาได้ ก็โอเคครับพอประมาณ เดี๋ยวเอาไปต้มจิ้มจิ้มซีฟู้ดเพราะว่าตะกี้จะต้มตะไคร้ แต่ โดนน้ำซัดไฟแช็กติดไปในกระเป๋าเปียก แล้วก็ โดนน้ำหลุดนะครับโดนพอโดนไฟมันจะ หลุดเลยนะครับ ท่านผู้ชม เราเดินลุย ลุยโตนลูกนี้ไม่เป็นไรนะครับโตนลูกนี้มันไม่แรง น้ำไม่เชี่ยวเหมือนโตน ลูก อีกอันครับท่านผู้ชม อันนี้ของลุงผมที่สมัยก่อนครับนี่ วางก้อนหินไว้ น้ำจะ ไม่เชี่ยวเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ไม่เชี่ยวเหมือนอีกอันครับอีกอันก็พาแบบโอ้โห อืม เกือบไปครับท่านผู้ชมแต่สามารถเอาตัวรอดกลับขึ้นมาได้ จากคลองครับ กระแทกแบบบึกบึกบึกโอ้โหนี่คือหอยครับนี่ โอ้ยไม่ใช่ โอ้โห เขาอยู่ในซอกหินปูปูโบปูโบ ปูโบครับอันนี้ปูโบไม่เอา โอเคนะครับก็ ตอนนี้จะได้ เดินทางกลับนะครับนี่ ตอนนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศใน ในต้นโขดหินนะครับเอาตัวรอดโอ้โหกว่าจะ เอาตัวรอดได้นะครับทุลักทุเลนะครับโดนเอาหลายแผลเลยนะครับท่านผู้ชมโดนหลายแผลเลยนะครับโอ้โหที่ขา โดนหมดเลยครับท่านผู้ชม โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องด้วยนะครับคลิปนี้ ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงรถอย่างปลอดภัยนะครับ โอ้ทุลักทุเลเลยนะครับกว่าจะขึ้นมาได้จาก น้ำแทงครับที่โขดหินครับท่านผู้ชม ทุลักทุเลเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับเดี๋ยวเอาหอยไป ต้ม